เออสวัสดีครับนิโคครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับพูดถึงความพร้อมครับที่จะต่อยใน ONE Fight Night เสาร์วันเสาร์นี้แล้วครับผม
Start with how ready you are on this Saturday.
I am 100% ready. It's probably been one of the smoothest fight camps I've had in a long time. I'm here on Media Day feeling fresh, and that's a first. So excited to put on a good show for you.
ก็ครั้งนี้พร้อมมากค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นการเก็บตัวที่เหมือนแบบราบรื่นที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาเลยค่ะวันนี้อยู่ Media Day ก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็เหมือนแบบพร้อมมากสำหรับวันเสาร์นี้ค่ะ
เตรียมแผนไหนไปต่อยกับลุคลิสซี่ครับในวันเสาร์นี้ แล้วก็อาวุธอะไรบ้าง
What's your plan for to take on Luke Lessei and also like what kind of weapons that you're preparing for Luke Lessei?
Sorry, can you repeat that again?
Like what's your plan for Luke Lessei and also like what kind of like style weapons that you're like preparing for him?
Yeah, so when I fight, I think everybody knows what to expect. I'm not going to take any backward steps. I'm going to take the fight to him. So you can expect that. And I'll not tell yous, I will show yous on Saturday.
ก็อาจจะบอกไม่ได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงวันเสาร์เจอกันค่ะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยแฟนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าสายบูทั้งคู่ค่ะยังไงเดินหน้าใส่กันแน่นอนค่ะ
ในมุมมองของนิโคครับ ลุคนี่มีจุดอ่อนตรงไหน
So in your personal view, is there any weaknesses that Luke has?
Yeah, Nico Carrillo is his weakness.
ก็มีค่ะก็ในก็ตัวของเขาเนี่ยค่ะเป็นจุดอ่อนของลุคค่ะ
กับความสูงของลุคลิสซี่เนี่ยจะเป็นอุปสรรคสำหรับนิโคไหมครับ
Is his height gonna make it problematic for you?
No, no, <laughs> I'll make sure of that. The height won't be an issue. And I'm excited to put that to bed, the whole height thing.
อืม ก็ไม่มีค่ะแล้วก็เหมือนแบบจะแบบให้แบบแน่ใจได้เลยค่ะว่าความสูงเนี่ยจะไม่มีผลแล้วก็อยากจะพิสูจน์ให้แฟนๆเห็นค่ะอยากให้แฟนๆเลิกแบบทุกคนเนี่ยอาจจะเลิก mention ว่าความสูงเนี่ยทำให้เขามีปัญหาในการออกอาวุธค่ะ
จากสัมภาษณ์เนี่ยที่ฟังมาเนี่ยนิโคมองข้ามละไฟต์นี้ อีกกี่ไฟต์นิโคจะมีโอกาสได้ชิงแชมป์คิดว่า
So it seems like from a few interviews that you said that like you are sure that you win for sure, and then you already look at the belt already. So you think how many fights after this, and then you can get the belt?
Well, <clears throat> that is totally up to One Championship. You know, when I go and beat Luke on Saturday morning, One Championship say to me, you can fight for the belt, then I'm ready to do that. If One Championship tell me I have to fight again first, get another win, then fight for the belt, then I'll do that. I'm ready.
It's all down to One Championship, whatever they want for me.
จริงๆก็แล้วแต่ทาง ONE เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเจอวันเสาร์เสร็จปุ๊บเนี่ยบอกว่าโอเคไฟต์หน้าชิงเข็มขัดเลยก็พร้อม หรือว่าถ้าเกิดว่าอีกสักไฟต์หนึ่งสองไฟต์ยังไงก็พร้อมแน่นอนค่ะ ก็แล้วแต่ทาง ONE เลยค่ะ
เหมือนว่า <coughs> อดีตคู่ชกเราอย่างนาบิลครับล่าสุดเขาเพิ่งจะมีการขยับรุ่นขึ้นมาต่อยรุ่น 155 เขามีความคิดเห็นหรือว่าถ้าเกิดในโอกาสเนี่ยเขายังมีโอกาสที่จะได้เจอกับนาบิลเขามีความคิดเห็นยังไงครับ
So Nabil has just moved up to featherweight. So if there's any chance that you will face him again, like, what's your thought?
I'll be more than happy to. <clears throat> It's something I need to get back in my life. Yeah, I would love to get that one back. And I would love to give the fans a better fight. I was a shadow of myself on that day for reasons that we already know. So I would just love to fight Nabil at a much healthier weight, feeling stronger, and yeah.
ก็จริงๆยินดีค่ะ ถ้าได้เจอนาบิลอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะเขามองว่าเขาอะก็อยากจะกู้ศรัทธาให้แฟนๆนะคะได้เห็น แล้วก็มองว่าวันนั้นฟอร์มของเขากับนาบิลเนี่ยฟอร์มของเขาที่เจอกับนาบิลเนี่ยมันไม่ค่อยดี แล้วก็ถือว่าเป็นจุดที่เขาอยากจะแก้ไขในชีวิตค่ะ ก็ครั้งเนี้เฟเธอร์เวทอะมันเป็น weight ที่เขาอะแบบดีรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น เหมือนแบบว่ามันเหมาะกับเขามากขึ้นค่ะ ก็เลยอยากจะเจอนาบิลใน weight นี้ค่ะ ถ้าเป็นไปได้ค่ะ
จากวันนั้นสู่วันนี้ครับเขาเห็นการพัฒนาอะไรในตัวของนาบิล